สวัสดีครับก็ผมแบงค์ก caster ผมที่ cast เกม 60 Parsecs หรือว่า 60 วิอวกาศอีกเช่นเคยผมนะ วันนี้จะมาลองโหมดใหม่ที่ผมเห็นในวันก่อนผมนะ คือโหมด mission ว่าเป็นยังไง ผมว่ามันต้องมีอะไรที่น่าตื่นเต้นให้เราได้ลองกันแน่เลยผมนะ งั้นก็มาดูกันดีกว่าผมนะ โอเคมา New Adventure โหมด mission ก็เท่าที่ดูมันมี mission 18 อันนะผมนะ เราจะเริ่มทีละอันตั้งแต่แรกเลยกันนะผมนะ เริ่มจาก mission แรกนี่ตัวใหม่ด้วยเนี่ยSpace Pursuit กดเข้าไป อ๋อ นี่ไงรายละเอียดบอกด้วย หุ่นยนต์แห่งความตาย Dead Robot กำลังไล่ล่าคุณ นอกจากว่า April Angeli จะสามารถที่จะอัปเกรดยานได้ทันเวลา โชคชะตาที่โหดร้ายก็อาจจะลงสู่ทีมนักบินอวกาศก็เป็นได้ ต้องรีบทำงานแล้วเอพริลเร็ว นาฬิกามันเริ่มจะไม่เหลือเวลาแล้ว โอ้โหในเรื่องมาผมนะ ก็เข้ากันดีนะ part ที่แล้วผมก็ตายด้วย Dead Robot นี่แหละเล่นตัวนี้ รอบนี้มี mission คือเราต้องหนีมันให้ได้ เอ้ยโอเคผมนะ ก็คือเราต้องทำภารกิจนี้สำเร็จใช่ไหม Fully Upgrade Ship Engine คือต้องอัปเกรดยานทุกอย่างใช่ไหม แล้วก็ต้องห้ามเสียเพื่อนร่วมทีมไปแม้แต่คนเดียว มันจะให้เพื่อนร่วมทีมเรากี่คนวะผมก็ไม่รู้ และต้องจัดการภารกิจหลักให้ได้ภายใน 20 วันหรือว่าน้อยกว่านั้น ชีตเป็นไงวะ เอาลองกันดีกว่า Blood Off ต้องอัปเกรดยานนี่คือต้องอัปเกรดของทุกอย่างในยานหรือว่าอู้นี่ไงภาพอย่างเท่ ยานนะโว้ย มันดูเหมือนหุ่นยนต์มันจะมา gang rape ตัวนี้เลย <laughs> ใจเย็นนะเฮ้ยหุ่นยนต์ <laughs> ภาพนี้น่ากลัวน่ากลัว ชอบ artwork มา มันจะเป็นยังไงใน mission Day 1 คือเราต้องเสร็จก่อนวันที่ 20 ผมนะ มีลูกทีม 3 คนโอเค จะอัปเกรดยังไง คือต้องอัปเกรดของทุกอย่างในยานนี้ไง กัปตันแองเจลี่หุ่นยนต์แห่งความตายกำลังไล่ตามเราอยู่ น้อยแน่ไอหุ่นยนต์ที่ไร้ซึ่งหัวจิตหัวใจที่ไม่มีความปราณีใดๆ แต่ว่าถ้าเกิดคุณสามารถอัปเกรดยานได้ทั้งหมดแล้วก็เราก็อาจจะสามารถที่จะวิ่งหนีมันได้ทัน ก็คือปล่อยยานแล้วก็พุ่งหนีมันได้ มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว คุณจะต้องใช้ทรัพยากรในการอัปเกรดยาน มันอาจจะฉลาดนะถ้าเกิดคุณจะหาดาวเพื่อลง โอ้โห ต้องหาดาวลงใน 20 วันด้วยนะ มันคงไม่ได้เจอวันที่ 10 เหมือนเดิมนะ มันจะทันเหรอวะ ก็เพราะว่ามันยากที่คุณจะหาทรัพยากรในพื้นที่อวกาศที่มันมืดมิดอย่างนี้ ลูกทีมก็พยายามที่จะเชื่อใจในฝีมือคุณอยู่นะครับ คุณคือความหวังเดียวของเรา อย่าปล่อยให้เขาต้องผิดหวัง โอ้โห ไอ้ถุย มึงพูดเหมือนง่ายเนาะ ก็คือต้องอัปเกรดยานทุกอย่างคือต้องอัปเกรดอุปกรณ์ที่อยู่ในยานนี้ทุกอย่าง ผมเข้าใจถูกไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นสิใช่ไหม โอเค งั้นก็เริ่มอัปเกรดเลยกัน เปิดมา เรามีทรัพยากรอัปเกรด ตอนนี้อัปเกรดได้หนึ่งอย่าง อัปเกรดอะไรก่อนดี อัปเกรดหนังสือก็แล้วกัน และดูจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด แต่ว่าดูจากภารกิจในแต่ละวันแล้วก็ยังเหมือนเดิมผมนะ ไม่ได้มีความแปลก ยังคงเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าเราก็ให้อาหารภายในวันที่ 10 ได้ต่อใช่ไหมแต่อาหารเรามีเยอะอยู่อะแล้วมันทำให้เราต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ 20 งั้นผมให้เลยก็ได้มั้งไม่ต้องรอมัน starving เพราะอาหารเราก็มีเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอต้องอัปเกรด engine ต้องอัปเกรดอะไรต้องอัปเกรด crafting module นี้ด้วยเปล่าวะ คือผมไม่แน่ใจไงว่า อัปเกรด engine fully upgrade ship engine ไม่คือผมต้องอัปเกรดอันนี้เหรอ ship engine ที่ว่าคือ ship engine ที่ว่าเนี่ย คืออันนี้ป่ะ เอานี่ engine no นี่ มันต้องมาอัปเกรดตัวนี้ท่านผมก็ว่าอยู่ เข้าใจผิดดีต้องอัปเกรดอันนี้ท่าน fuck เล่นใหม่ <laughs> อัปเกรดผิดแล้วเล่นใหม่ ไม่ได้ท่าน <laughs> ผมเพิ่งเห็นนั่นไง ship engine ที่ต้องอัปเกรด โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่เป็นไรเห็นแต่แรกก็จะได้แก้ไข แต่นั่นไง ship engine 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 ก็แล้วกัน นั่นคือ ship engine ที่เราต้องอัปเกรดผมนะ fully upgrade ดูแล้วมันต้องใช้ 42 อัน ไม่รู้ต้องใช้อะไรบ้าง มันใช้ 42 อัน งั้นเราก็ต้องหลอมของที่เรามีผมว่า ถ้าจะรีบนะ ต้องหลอมของที่เรามีแล้วไปอัปเกรด โอเค ทีมเดิมเนาะ โอเค เนี่ย ship engine เนี่ย นี่แหละ engine ที่เราต้องอัปเกรดก็ใช้เคมีแล้วก็คริสตัลอย่างละ 40 ถ้างั้น ถ้าใช้แต่เคมีคริสตัลงั้นเรารีไซเคิลเลย เคมีคริสตัล ถ้าจะเอาคริสตัลต้องเอาจากซุปชีดแล้วมันใช้เวลาอัปเกรดกี่วัน มันน่าจะมีเวลาอัปเกรด อย่างมากก็2 turn ไม่นานเท่าไหร่ มางั้นผมเริ่มรีไซเคิลเลยก็แล้วกัน รีไซเคิลพลั่วก่อนไม่น่าจะได้ใช้เยอะ มาเริ่มกันเลย มีคนส่งพิซซ่ามา อันนี้อีเวนต์คนส่งพิซซ่าผมนะ ผมจะรีบเอาค่าเคมีครบเลย เพราะว่าค่าคริสตัลนี่มันต้อง เอ้า มึงบาดเจ็บทำไมเนี่ยเอเจลี่ ถ้าเกิดตายก่อนนี่ก็ fail เนี่ย แล้วก็มีกัปตันโกด้วยนะ ผมต้องทำกัปตันโกด้วยไหม มีกัปตันโก repair หรืออัปเกรด10 ครั้ง ไม่ต้องหรอกมั้ง <laughs> ทำแต่ภารกิจก็พอละ ตอนนี้รูปปั้นก็พังครับผมนะ แต่ผมยังรีไซเคิลต่อกันแล้วกัน พังใช่ไหม พังก็รีไซเคิลเลยทั้งนั้นแหละ กัปตันบาดเจ็บ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ต้องปล่อยว่ะแม่งเอ้ยถ้าเกิดเจออีเวนท์ที่มันโกงๆเนี่ย มันก็ยิ่งทำยากขึ้นอีกเนี่ย <laughs> แม่ง มี AI ตัวอื่นมาก่อกวน เราจะรับมือมันด้วยอะไรดีสิปัญญาและกำลัง เรามี Baby bronco อยู่ รับมือแม่งด้วยกำลัง แล้วก็ตัวใหม่จริงก็เป็นสาย strength เหมือนกันใช่ไหม เป็นไงเรียบร้อยสุดยอดมากกัปตันนี่โชว์พลังแม่งเลยกลัวเยี่ยมมาก เรารีไซเคิลอะไรอีกดีอันนี้ รีไซเคิลอันนี้เสร็จเราก็จะได้มาแล้ว40เคมี อาจจะต้องเอาผลไม้มารีไซเคิลสัก3อันนะไม่ใช่ซุปมะเขือเทศรีไซเคิลสัก3อันจะพอไหวปะวะผมเสียวกัปตันตายเดี๋ยเพราะว่าบาดเจ็บ วีก็ป่ะ คือผมต้องทำกล่องพยาบาลเพื่อรักษามันก่อนไหมเนี่ย ถ้าทำกล่องพยาบาลรักษามันก็เสียเวลาแล้วกล่องพยาบาลมันทำ3 turn น่ะ ถ้าเจ็บต้องปล่อยตายไหมฮะ ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลาแล้วมันอาจจะทำไม่สำเร็จไง เคมีครบแล้วเนาะ งั้นผมจะเริ่มรีไซเคิลซุป เพื่อจะเอาค่าคริสตัลให้ครบ มันแค่อัปเกรดอันนี้อันเดียวใช่ไหมอย่าบอกนะมันมีอีกขั้นหนึ่งถ้ามีอีกขั้นหนึ่งนี่โอ้โหตายเจอดาวแล้วงั้นเราก็จะลงจอดดาวกัน อู้ นี่ไงได้อีเวนต์ครับผมนะมันมีของผลิตภัณฑ์ไหมเราลองฟรีผมก็เลยกดลองดูแล้วก็ได้นี่กล่องพยาบาลมาเยี่ยมมากโอเคเราจะลงจอดที่ดาวนั้นกัน เพื่อหาทรัพยากรเพิ่มเอาจริงก็ไม่จำเป็นต้องหาเท่าไหร่นะ หาก็แค่อาหารแหละผมว่า โอเคงั้นเราก็จะ รีไซเคิลเอาคริสตัลเพิ่ม เราลงจอดด้วยหนังสือผมยังไม่ได้รีไซเคิล <laughs> ยังเก็บไว้อยู่โอเคแล้วคนอื่นเริ่มหิวเริ่มอะไรยังเริ่มหิวกันแล้ว เดี๋ยวให้วันที่7ก็ได้อะไม่งกมากรอบนี้ รักษาพยาบาลให้เอพริล มาดีมาดีเจอดาวภายในวันที่6หมด mission มันก็ต่อให้อยู่ เอ้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะ ว่ะถึงลงจอดมาไม่มีโทรศัพท์ไม่เราไม่ได้กะจะมาทำภารกิจนี้โทรศัพท์นี่คือเอาไว้ใช้ตอนทำภารกิจในดาวนี้ ถ้าเราไม่มีก็ไม่จำเป็น งั้นเราก็ส่งคนออกไปแล้วกันเพื่อการประหยัดอาหารนะผมเนี่ยเรามีชุดเกราะใช่ไหม ชุดเกราะนี่ กันไฟ มีที่ไหนที่กันไฟได้ของไอดีมั้ง ปืนกันปีศาจนี่ไฟจะได้นั้นแต่นั้นไม่จำเป็นในการเอามา อันนี้ ไปเอาอันนี้ก็แล้วกันนะมันได้อันนี้แล้วก็ได้อันนี้ด้วยเผื่อเอาอันนี้มารีไซเคิล เพราะของที่ผมมีก็มีแต่กันเอาให้ใครไปดีทีนี้ Baby bronco แล้วกันเองมีดีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีเกาะเหรอเอ้าผมนึกว่าผมมีเกาะตายหาแล้วแต่งั้นก็ต้องส่งออกไปอ่ะ ไม่เอาอะไรไปเลยกันนะน่าจะรอดนะ Baby bronco เดี๋ยวเอาซุปไปแล้วกันนะ <laughs> เผื่อรอดไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยเว้ยเอ้ย เพื่อประหยัดอาหารต้องส่งมันออกไปก่อน โอเคตอนนี้ก็รีไซเคิลซุปเพิ่ม อีก2รอบจะได้ของครบในการอัปเกรด engine มันคงไม่อัปเกรด2ขั้นนะอัปเกรดแค่อันเดียวใช่ไหม เพราะถ้าอัปเกรด2ขั้นนี่อันตรายมากเลยเนี่ย starving กันแล้วโอเคให้อาหารกินนะ starving ปุ๊บให้เลยก็แล้วกัน มา เรียบร้อยผมจะครบแล้ว จะลองดูว่ามันจะเพียงพอยัง ถ้ามันอัปเกรดมากกว่าครั้งเดียวนี่ตายเนี่ย มันจะยากเลยนะ อันนี้มันยังดูเหมือนง่ายอยู่ โอเคมาอัปเกรด System Engine พวกของพวกอะไรแทบไม่มีเลยผมนะ เรารีไซเคิลแทบจะหมดยาน ดังนั้นเวลาอีเวนต์อะไรมานี่แทบจะไม่มีของให้เลยบอกตรง 2 turn วันที่ 10 พอถึงวันที่ 10 Engine ก็จะทำสำเร็จ ไม่แน่ใจว่ามันเต็มหรือยัง มันควรจะเต็มแล้วใช่ไหม อีก 1 วันครับผมเนี่ย นี่อะไร อ๋อ เอเลี่ยนนักเต้น มาชวนเราเต้นอีกเช่นเคย อ่ะ เต้นก็เต้น วันที่ 10 Engine เสร็จ ไง Baby bronco ได้นี่กลับมาสุดยอดมา เอาไม่ อันนี้คือรางวัลจากที่เราเต้นชนะ และ Baby bronco ได้ค่านี้มาแล้วก็ตัวนี้ โอเค ยังไม่เสร็จใช่ไหม Holy โอ้อ๋อ มันใช้ค่านี้ มันใช้ค่านี้ไม่เป็นไร นี่จะเป็นขั้นสุดท้ายและ Engine ขั้นสุดท้าย ใช้ค่านี้ให้ครบ 80 ซึ่งไอ้ค่านี้เนี่ย ไอ้ตัว กัปตันเราก็มีความสามารถในการเรียกมันเพิ่มได้ทุก turn อยู่แล้ว โอเค งั้นเราก็มีอะไรรีไซเคิลที่จะเร่งได้ไหมล่ะ เพราะไม่แน่ใจมันจะเพิ่มขึ้น 5 มันเพิ่มขึ้น 5 ปะ ไม่รู้มันจะเพิ่มเท่าไหร่ เอานี้ไปรีไซเคิลก็ได้ เผื่อมันไม่เพิ่ม เผื่อมันเพิ่มไม่ครบ หรือจะลองดูก่อนอ่ะลองดูก่อนก็ได้ เผื่อว่าความสามารถเรามันเพิ่ม ผมจำไม่ได้ว่ามันเพิ่มค่าอัปเกรด turn ละเท่าไหร่ แต่ก็โอเคเป็นไง Baby เหนื่อยเนาะ hungry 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 เดี๋ยวให้กินทุกคนแล้วกันวันนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ส่วนอันนี้ก็ครับ อันนี้ไปก่อนครับข้าวเพิ่ม อันนี้ก็ อ๋อมี mineral เราจะไปแยกมันไหมแยกมันไหมเอาชิ้นส่วนเพิ่ม มันมีแร่ mineral เรียงอยู่ผมนะ เราจะไปเอามาไหมเอามา เรียบร้อยเนาะ ได้แร่นี้เพิ่มสุดยอดมากก็ได้ข้าวโอเค Baby ก็มีสุขภาพดีแล้วจะให้ข้าวกินโอเค แล้วเป็นไง ไม่เพิ่มเหรอ เอ้าผมนึกว่ามันจะเพิ่มนะ มันไม่มีความสามารถเพิ่มนี้ทุก turn เหรอ นี่สรุปแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจความสามารถเป็นโอเค ถ้ามันไม่เพิ่มก็รีไซเคิลอันนี้ ได้บวก5ก็ครบพอดี ได้อยู่หรอก ไหนกัปตันโกล crafting bonus ไอ้ crafting bonus เนี่ยมันอะไรกันแน่ฟะ ได้ของเพิ่มตอนที่ทำของอัปเกรดของอะไรอย่างงี้ ไม่รู้ จะมาต่อ flux capacity ไหมอ่ะ ต่ออะไรก็ต่อไป ตอนนี้สุขภาพดีแล้ว ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราจะเริ่มอัปเกรด engine ขั้นสุดท้าย น่าจะเสร็จทันก่อนวันที่ 20 ถูกต้อง ถ้ามันขั้นสุดท้ายโหแล้วป่วยทำไมเนี่ย โอ้ยเนาะไม่ทันแล้ว เราจะอัปเกรด engine แล้ว ไป engine 3 turn อยู่ให้รอดใน 3 วันอย่าเพิ่งตายนะเว้ย ถ้าบาดเจ็บแล้วตายขึ้นมานี่ซวยเลยนะ มานี่น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วเพราะถ้านี่ไม่สุดท้ายแม่งแกยากโคตรๆ <laughs> ถ้ามันยังมีอีกขั้นหนึ่งนี้มีสิทธิ์ตายกันสูงมากผมให้อาหารกินเลยก็แล้วผมเชื่อมันต้องขั้นสุดท้ายแล้วมันกินกันไปเลยหิวปุ๊บกินปั๊บ มันจะมาขอยังหนาวเฮ้ย ทำไมมันขอนี่บ่อยจังมีนิวเคลียร์บาร์บีคิวจะสวิตช์ฮะ อ๋อต้องการเวลากับตัวเองไหมไม่ต้องรูปปั้นไม่มี ตอนนี้เรารอ engine เสร็จสมบูรณ์อย่างเดียวแล้วน่าจะเสร็จทันก่อน20ไปแหละ เริ่มบ้ากันแล้วผมนะอ๋อพอไม่ใช้พระไม่มีพระคอยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเลย บ้ากันทั้งยานเลยเหรอวะ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็จบแล้วอ้าวไป <laughs> วันที่15 engine ครบ ไม่มีใครตาย engine ได้ยัง engine อีกวันหนึ่งเชียด อย่าเพิ่งตายกันนะโว้ย มา วันที่16เรียบร้อยใช่ไหม ตึงตึง DN เรียบร้อยครับผมนะเป็นไง Starlock Grow Archie Fully Upgrade the Ship Engine เย่ดอลโหลดที่ Crewmate ใช่ผมได้ทุกอย่างเลย Finish อ๋อคือมันเลือกได้เลยว่าจะทำเสร็จกี่ภารกิจ ผมทำเสร็จทั้งหมดครับผมนะยกเว้นกัปตันโกเย่นี่ไงมันบอกว่าสำเร็จทั้ง3ภารกิจ คุณไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะมา ถ้าอะไรกับดาวนี้อีกแล้วแต่ไม่ต้องกังวลกัปตันชัวร์เลยว่าต้องมีโอกาสแน่นอนแล้วมันว่าไงมั่ง นี่ไงอัปเกรด Engine Level 3คุณอาจจะต้องดูทางอาหารหน่อยนะกัปตัน Baby อยากจะหาอะไรกินทอมก็หิวเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราก็อัปเกรดยานเรียบร้อยแล้วคุณสามารถที่จะออกจากดาวนี้ได้แล้วแล้วก็ทิ้งไอหุ่นยนต์แห่งความตายไว้ด้านหลัง3 2 1ไปได้ go เย้ รอดมาได้ผมนะเฮ้ยชอบที่มันมีภาพฉากจบให้ด้วยผมนะ เย้รอดทัน โอ้ย คือลูกเรือนี่บ้ากันหมดแล้วผมนะตัวเองก็บาดเจ็บเกือบตายกันหมด <laughs> แต่ก็รอดมาได้ผมนะภารกิจแรกสำเร็จเย้ ภารกิจของสาวอัปเกรดครับผมนะ อยากจะรู้เลยภารกิจต่อๆไปจะเป็นยังไงครับผมนะ <laughs> นี่ไง แล้วมีเนื้อเรื่องตอนจบด้วยเฮ้ยสุดยอดอ่ะ และด้วยเหตุนั้นเองเอพริลแองเจลี่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนยานที่ดูเหมือนจะพังไม่แพงแหล่กลายเป็นยานแห่งความอาร์ต พวกอะไรสุดยอดมากและก็สามารถที่จะวิ่งหนีกองทัพของหุ่นยนต์แห่งความตายได้ข่าวลือนี่กระจายไปทั่วทั่วทุ่งทุกจักรวาลครับผมนะ ไปไกลมากไม่ต่ำกว่า12 Parsecs แต่ก็น่าจะไม่ถึงขนาดนั้นอ้าวแล้วก็เพราะว่าแม้แต่เด็กๆก็ยังรู้เลยว่า Parsecs อะมันคือปริมาณของระยะไม่ใช่เวลา จ้า <laughs> แค่นี้ <laughs> God damn it The end Mission complete เราไปได้ 16 ครับผมนะ จัดการภารกิจได้ครบทุกอย่าง เย้ โอเคครับผมนะ เฮ้ย น่าสนใจเรียบร้อย Space Pursuit Mission Clear และอีก 17 mission <laughs> มีเพียบเลยครับผมนะ อยากจะรู้จริงๆว่าการผจญภัยอะไรรออยู่ มันจะขึ้นอะไรไหม นี่ไงมันขึ้น ถ้าเกิดเราทำสำเร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นสีเข้มๆครับผมนะ เอาไม่ 3 เต็ม 18 อ๋อไม่ แต่ละ mission นี่มัน มี 3 ป่ะ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่ อ้าว คือแต่ละ mission มี 3 goal ตอนนี้เต็ม 18 ก็ 3 1 3 3 2 6 3 2 9 3 4 2 3 5 15 3 6 18 ก็คือมีแค่ 6 mission เท่านั้นเองเหรอวะ โห อย่างเซ็ง นึกว่านี่คือตัวเลขของจำนวน mission ไม่ใช่ผมนะ คือแต่ละเนื้อเรื่องมันจะมี 3 mission ถ้าเกิดทำสำเร็จ 1 อันก็ได้ 1 อันนี้ผมทำเสร็จ 3 ก็เลยได้ทั้ง 3 เลย ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาต่อกับ mission ต่อไปผมนะ มีเรื่องราวของใครอีกหลายคนที่เราต้องมาดู โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะถ้าเกิดใครอยากดู mission ต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน Goodbye and good night
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page /Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ